ก่อนอื่นนะ ขอพูดอะไรก่อนละกันนะครับ สุมิเรโกะ ถ้าเธอน่ะ ยังไม่รีบเข้ามาแล้วก็นะ ฉันจะเปลี่ยนใจแล้วนะเว้ย เพราะว่าตอนนี้ทางเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะ มันมีประกาศมาแล้วนะเว้ย ว่าอะไรจะเข้ามาในช่วงฤดูร้อนอ่ะ แล้วถึงฉันจะไม่รู้ว่าแม่นั่นเนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็ตาม แต่ฉันบอกเลยว่า ฉันอวยแม่นั่นมากกว่าเธอนะสุมิเรโกะ ฉันบอกไว้ก่อนเลย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่เนี่ยก็คือรายการแปลสตอรี่การ์ดของ Touhou LostWord ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็น part ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ลืมดู part ว่ะว่ามันถึง part ที่เท่าไหร่แล้ว ก็ที่พูดไปตอนเปิดคลิปเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร แค่ขู่ใครบางคนเฉยๆ จริงๆจะโทษนางก็ไม่ได้หรอก มันต้องโทษเอ่อผู้พัฒนาเกมมากกว่าไอ้พวก developer อะไรพวกเนี้ย ว่าทำไมไม่เอาเข้ามาสักทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาเถอะเอาเถอะ คลิปนี้เนี่ย จริงๆมันจะต้องมีเรื่องแถมสองเรื่องครับ แต่ว่าอีกเรื่องเนี่ยมันแยกไปเป็นอีกคลิปละ ซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ดีเลยแหละ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้าไปดูคลิปนั้นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องแถมที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือเรื่องที่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อคุณฮาเฮโฮหรือเปล่าวะ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วย ที่เขาได้พูดถึงตัวของเบียร์โกะในไลฟ์ ซึ่งในไลฟ์เนี่ยผมก็ได้พยายามแปลไปแล้วแหละ แต่ก็เอามาใส่เป็นเรื่องแถมแล้วกัน เพราะว่ามันมีบางอย่างที่ผมก็แปลผิดด้วย แล้วก็มันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่าในไลฟ์นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากหรอก ก็ลองฟังๆดูแล้วกันนะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกวาดขึ้นโดยท่านซุน เจ้าอาวาสที่เราก็รู้กันดีครับว่าท่านแกเนี่ยชอบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากแค่ไหน ตัวละครตัวนี้เนี่ยปรากฏอยู่ในโปสเตอร์ของอากิบาฮาระเบียร์แฟร์ซึ่งในไลฟ์ผมเข้าใจว่ามันเป็นร้านครับ แต่มาเรียบเรียงดีๆแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นงานอีเวนต์ในย่านอากิบะนะ เพราะว่าในแต่ละโปสเตอร์เนี่ยมันจะมีวันที่จัดงานระบุไว้ด้วยครับ แล้วก็น่าจะมีเป็นเหมือนแผนที่ที่แบบระบุว่าจะจัดงานตรงส่วนไหนของย่านอากิบะบ้าง ซึ่งงานตัวนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะจัดมาทั้งหมด แปด ครั้งครับ แล้วก็ตัวของเบรุโกะเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบมาสคอตประจำงานอยู่ประมาณ หก ครั้งได้มั้ง ก็คือตั้งแต่ครั้งที่ สาม จนถึงครั้งที่ แปด แล้วก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยไอ้ครั้งที่ แปดเนี่ยน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันจัดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ นะ และก็แน่นอนครับว่าเธอคนนี้เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลของโทโฮเลยนะ ยกเว้นเรื่องคนวาดนี่แหละ ส่วนชื่อจริงๆของเธอเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับ แค่ไอ้ชื่อเบียโกะเนี่ยมันดังในหมู่ฐานแฟนคลับของเธอเท่านั้น มีแฟนคลับด้วยเหรอวะเนี่ย เพราะเหมือนจริงๆ เธอก็จะมีชื่ออื่นๆเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ดังเท่าชื่อเบียโกะ เช่นเบียมุสุเมะ หรือแบบ มุงิคาโมสุโกะ ซึ่งสองชื่อนี้ก็มีความหมายคล้ายๆกันนะครับ ไอเบียมุสุเมะเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะเป็นแบบ สาวเบียร์ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะอธิบายยังไงเหมือนกัน คือมัน คิดว่าในไทยเราก็น่าจะมีนะ เออ แล้วก็ไอ้มุงิคาโมสุโกะเนี่ยรู้สึกว่าจะแปลประมาณแบบ สาวต้มเบียร์ครับ ในวิกิเนี่ยมีการเชื่อมโยงตัวของเธอคนนี้กับลิลี่ไวท์ด้วยนะครับ เพราะมันจะมีโปสเตอร์อันนึงที่เขียนว่า Spring has come ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว แต่ผมว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ แค่งานในครั้งนั้นมันอาจจะตรงกับ ช่วงฤดูใบไม้ผลิมาพอดีก็ได้ มันก็ประมาณนี้เนี่ยแหละครับ เรื่องแถมเนี่ย ก็ถ้ามันมีตรงจุดไหนที่ผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ใครที่รู้จริงเนี่ยก็สามารถมาเพิ่มเติมให้ได้นะ เอาเป็นว่าเราไปเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าครับ ไป story card ในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Lover of Sweets ผู้รักในของหวาน ก็เป็น story card ระดับสี่ดาวนะครับ ที่จะบวกในเรื่องของ ค่า เอช พี แล้วก็ป้องกันอย่างนะ ส่วน passive เนี่ยบอกว่า เมื่อ spell card ถูกใช้งาน จะรีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามค่า เอช พี ของตัวเอง แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ บอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน damage จากเซียนเนี่ยจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn เซียนนี่มีใครบ้างวะ ก็มีตัวคาเซนเอง มี มิโกะ ฟุโตะ เซกะ มีนอกเหนือจากนี้อีกหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะ มาเริ่มต้นด้วยข้อมูลที่หนึ่งเลยแล้วกันครับ อิบารากิคาเซน เซียนมีเขาผู้มีแขนเดียว เธอได้ออกไปที่โลกภายนอก ผ่านมหาเขตแดนฮาคุเร อยู่หลายครั้งหลายคราว เธอไม่เคยบอกกับเหล่าสหายของเธอเลย ถึงเหตุผลที่เธอออกไปโลกภายนอก และมันก็ยังคงเป็นปริศนาอย่างมาก ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ที่หนึ่งในเหล่านักปราชญ์แห่งเกนโซเคียวที่น่าจะมีส่วนร่วมในการสร้างมหาเขตแดนเนี่ย จะสามารถเข้าออกมหาเขตแดนได้ อีกทั้งในภาค สิบสี่จุดห้า เนี่ยก็ยิ่งชัดนะครับว่าเธอเนี่ยสามารถเปิดมหาเขตแดนได้ด้วย ข้อมูลที่สองครับ ดูเหมือนคาเซนเนี่ยมักจะออกไปที่โลกภายนอก เพื่อตามหาอะไรบางอย่างอย่างมุ่งมั่น มันจะเป็นอะไรได้บ้างนะ ครั้งหนึ่งซูเมเรโกะเนี่ย เคยเห็นเธอกำลังเข้าไปในร้านร้านหนึ่งที่โลกภายนอก อืม ร้านอะไรกันนะ แล้วก็เห็นไหม คือถ้าเรื่องแถมมันเกี่ยวข้องกับซูเมริโกะด้วยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบพอเหมาะพอเจาะมากเลยอะ ข้อมูลที่สามครับ นอกจากยูคาริแล้ว คาเซนก็คงจะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่รู้เรื่องราวทั้งภายนอกและภายในเกนโซเคียวเป็นอย่างดี คาเซนเนี่ยเป็นเพื่อนกับสุมิเรโกะผู้ที่มักเล่นสนุกอยู่ที่โลกภายนอก และตัวคาเซนเองเนี่ยก็มักจะออกไปที่โลกภายนอกอยู่บ่อยๆ ข้อมูลที่สี่ครับ คาเซนตั้งใจที่จะเป็นหนึ่งในนักชิมอาหารชั้นนำของเกนโซเคียว แต่เซียนนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องทานอาหารแบบมนุษย์ สำหรับคาเซนแล้ว เธอยังคงยึดติดกับอาหารอยู่ เธอคงจะยังหิวอยู่บ้างล่ะนะ ในที่นี้เนี่ยผมเข้าใจว่าคาเซนนางอาจจะยังไม่บรรลุเซียนมากขนาดนั้นนะครับ น่าจะยังอยู่ในช่วงแบบฝึกตนอยู่ หรือจริงๆแล้วเซียนจะกินอะไรก็ได้วะ อันนี้ผมไม่รู้นะ อ่า แล้วก็ตามข้อมูลในโทโฮกุมันคุจุเนี่ย มันจะมีหนังสือพิมพ์บุนบุนมารุ ที่เขียนถึงเรื่องตาข่ายหมอก ที่พวกกัปปะเนี่ยไปติดตั้งเอาไว้ เพื่อดักหมอกไปขาย เพราะหมอกเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหลักของเซียน แหมหลายคนฟังแบบนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าตาข่ายเนี่ยมันใช้ดักหมอกได้ด้วยเหรอ อย่าว่าแต่ท่านผู้ชมงงเลยครับ เพราะว่าตัวของคาเซนที่ถูกสัมภาษณ์เรื่องนี้เนี่ยก็งงเหมือนกัน แต่ถึงจะบอกว่าไอ้หมอกเนี่ยเป็นอาหารจานหลักของเซียนก็ตาม คาเซนก็เหมือนจะให้สัมภาษณ์ว่าตัวเธอเนี่ยก็ไม่ได้ทานแต่หมอกหรอกนะ แล้วที่น่าสนใจคือไอ้หนังสือพิมพ์ตัวนี้เนี่ยมันตีพิมพ์วันที่สามเดือนจันทรคติที่สี่ฤดูกาลที่เก้าสิบห้าหรือก็จะตรงกับช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมของปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หมายความว่าคาเซนเนี่ยถูกรู้จักในฐานะเซียนตั้งแต่ช่วงนั้นแล้ว และน่าจะฝึกเป็นเซียนมานานมากกว่านั้นด้วย ส่วนตอนที่คาเซนเนี่ยโผล่มาในมังงะโทโฮอิบาระคาเซนเนี่ย รู้สึกว่ามันจะตรงกับฤดูใบไม้ผลิของฤดูกาลที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ ซึ่งนั่นเนี่ยก็ยิ่งทำให้ชัดเลยครับว่าตัวของคาเซนเนี่ยฝึกตนมานานมากแล้วนะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังยึดติดกับอาหารอยู่เหรอ ก็ฝึกตนแหละเนาะ ฝึกตน มันก็คงยังละทางโลกไม่ได้หมดหรอก เอาเป็นว่ามาที่ข้อมูลที่ห้าเลยแล้วกันครับ ข้อมูลสุดท้ายนะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีว่าทำไมคาเซนถึงไปทานอาหารที่โลกภายนอกหลายครั้ง ภายในเกนโซเคียวนั้น เธอยังปฏิบัติตามวิถีเซียนอยู่ แต่พออยู่โลกภายนอก เธอจะกินอะไรก็ได้ตามที่เธอต้องการ ยังไงก็คงไม่มีทางรู้อยู่ดีครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ นอกจากจะไปถามตัวของคุณเซียนดู อืม ถึงอย่างนั้น คุณเซียนจะตอบเราหรือเปล่านะ ผู้วาดสตอรี่การ์ดใบนี้เนี่ยก็มีชื่อว่ายามาโดริโอฟู โอฟู น่าจะโอฟูนะ ไม่น่าจะโอฟูอุนะ ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ เป็นคาเซนที่กำลังกินของหวานอยู่นะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะ โอ้ แต่ว่าภาพมันชัดขนาดนี้เนี่ย <laughs> ถ้าภาพมันชัดขนาดนี้นี่คือแบบ คุณเซียนแกคงจะปฏิเสธไม่ได้แล้วนะ มีรูปพีชด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเค้กเหรอหรือว่าอะไรวะ มีเชอร์รี่ด้วยอ่ะ อันนี้ อันนี้นี่ยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่เลย อันนี้คืออะไรวะ เป็นเนยเหรอหรือว่าอะไรวะ หรือว่าจะเป็นสับปะรด อืม เออ แต่ที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือ นางเป็นคนกินหมดนี่เลยวะทำไมจานมันเยอะจังเนี่ย โอเค ก็ข้อมูลใน Story Card ในวันนี้เนี่ย ผมว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นเหมือนแบบ original จากตัวเกม Touhou LostWord อย่างเดียวก็ได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้แบบยึดตามข้อมูลจริงๆก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมพยายามไปหาดูแล้วมันก็ไม่เจอข้อมูลพวกนี้นะ ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยคือเรื่องที่คาเซนเหมือนยังแบบยึดติดในการทานอาหารอยู่อะผมผมไม่แน่ใจว่าในข้อมูลมันมีหรือเปล่าไง เออ จริงๆมันก็จะมีในหนังสือโทโฮบุนคาชินโปเหมือนกันที่ซูเมริโกะพูดถึงคาเซนอะแต่ว่าในนั้นอะจริงๆผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าตัวของซูเมริโกะนางพูดอะไรถึงคาเซนบ้างอะนะ ก็เอาเป็นว่าถ้ามันมีตรงจุดไหนที่ทุกคนสามารถเพิ่มเติมได้ก็สามารถเพิ่มเติมเข้ามาแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า story card ใบต่อไปเนี่ยเป็นใบไหนก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนว่าผมเนี่ยทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว รวมถึงต้องกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็กดไลค์ให้ด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย แล้วก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้เนี่ย ตัวของ Touhou Arcadia Record เนี่ย จะเปิดเซิร์ฟแล้วนะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าโทรศัพท์ผมเครื่องนี้เนี่ย มันจะสามารถเล่นได้หรือเปล่า ถ้าเล่นได้ก็น่าจะได้อัดลงช่องนะ เอาเป็นว่าไปแล้วไปแล้ว